ไปแล้วครับ นี่ก็ ไปหมดแล้วไปดูของกัน นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โหมีอะไรบ้างเนี่ย
มีหลายอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยพี่
ใช่ครับ
เป็นอันนี้เป็นพวกชิ้นเล็กเหรอคะ
ใช่ครับ
ดูมี
มันโหอะไรกันหนา
เมื่อก่อนขายพวกนี้หรือไงคะ
ใช่ผมก็เปลี่ยนขายอยู่ครับแต่ว่าเลิกทำมาพักนึงแล้ว
อ๋อ ขายของไอ้นี่อย่างเดียวเลย
ใช่
เป็นอะไรยามาฮ่าอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ส่วนมากเป็นยามาฮ่าครับ
อย่างเงี้ยอันนี้อะไรนูโวอ่ะ
ใช่มันจะเป็นข้างในของเรือนไม้ครับ
อ๋ออันนี้คือมีโอ
ใช่มี
นะครับ
ก้าน เดี๋ยวลองดู อันนี้เป็นชิ้นเล็กๆเป็นไร
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูดิ
เดี๋ยวลอง
เออ ขึ้นไปเลย เดี๋ยวนะครับ ขอดูหน่อยนะครับ
ได้ครับ
อันนี้เป็นพวกอะไรเนี่ยติ๊กเกอร์เหรอครับ
ใช่ครับสติ๊กเกอร์
สติกเกอร์ทั้งหมดเลยปะคะกล่องเนี้ย
อ่า ใช่ว่าเออมีอะไรครับสวยงาม
ดูยากว่ะ
มันมี
ก็จะเป็นของแท้หมดเลยครับ
มันมีดุมประมาณกี่อันนะพี่
ผมขอขึ้นดูละ อันนี้ดูอะไรเนี่ยดูสเตอร์อะไรเนี่ย
นี่สเตอร์ครับถ้าจะเป็นรถเอ่อของรถจีนอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ว่านาน
อ๋อ
เปิดทิ้งไว้ไม่ได้ขายนานแล้ว
หลุมหลังมิโอฟิโน่
ใช่
หลุมหลังฟิโน่
หลักๆก็จะเป็นพวกของยามาฮ่า
อ๋อ อันนี้ก็ดุมเหรอคะ
ใช่
แท้เนี่ยขายลูกเท่าไหร่เนี่ย
ผมก็ขายอยู่ประมาณสักสามสี่ร้อยครับ
อืม
อันนี้คือลูกหนึ่งใช่ไหมพี่ในกล่องเนี้ย
ใช่ใช่
สาม ห้า
อันนี้ดุมหลังหมดเลย
เจ็ดแปด
อ๋อ
แปด หลัง
อันนี้หลังอันนี้คืออะไรครับ
ล้อแม็กครับ
แม็ก
ไม่รู้ อ๋อ แม็กเดิม
ใช่
อ๋อ
อันนี้ขอบอะไรเนี่ย
สองน่าจะเป็นสอง
นี่มันรุ่นอะไรเนี่ยครับ
ใส่พวกฟีโน่ก็ได้ครับ
อ๋อจะเป็นขอบสิบสอง
จะแปลงมันจะแปลงเป็นเล็กล้อเล็กลงจากสิบสี่ก็เป็นสิบสอง
อ๋อจากสิบสี่เป็นสิบสอง
ใช่
โอเค
แม็กมีกี่คู่อะคะพี่
อ่าตัวนี้มันมีคู่แล้วก็เป็น แม็กเนียมอีกคู่นึง
เดี๋ยวให้พี่ครับ